ตอนนี้ก็ล้างหม้อล้างแหกอยู่ป่ะลุง ไผไปมาล้างหม้อล้างแหกอยู่บ้านนี้
สบายดีพี่น้อง กำลังล้างหม้อ พอซีมาแต่เด็กกูว่าเนาะพอซีนะเนาะ ซี มาแต่เด็กพอซี
ไปสิ
กำลังเห็นอย่างนะ อย่าโผล่มาแห้งเด้อ
<laughs> ทำไงงืบแล้ว ตอนนี้ก็ล้างหม้อล้างแหกปะลุง
ล้างหมอให้ยัง
ล้างหม้อเห็ดน้ำข้าวปุ้น ใส่น้ำข้าวปุ้น มันกัดโผ
ระวังหมอเสียเด้อ น่าจะพูดว่าคิดแล้วหมอเสียได้
<laughs>
อาซาเล็กได้มาอื่น
ปลาโทรซาเล็กว่าซะ อ้ามืออื่นบ่แม่นอ้าว ไม่เท่า มืออื่นบ่แม่นได้มือหือบ่
ทำไมกันอย่างนะ
<laughs>
มือเท่าไปมาแก่เมื่อ
เอารถไทยมาเออซีป่ะ
แก่ย่างเมื่อ
แกหมอ
แก่
เอาปุ้ยชะลอย
<laughs> เอารถถึงได้เลย
เอาเมื่อก็ปุ้ยนะลอยเอ้ย
เขาอยาก
ตอนนี้ก็เมื่อได้แต่ว่ารถจักรก็ได้
เออ โอเค
หมอเป่า หมอบ่ได้มีหยังดอกหมอเป่า กูซี่อยากได้หมอเป่าเมื่อ
เอาเมื่อแล้วคะแนนเอามาส่งเนาะ
อ้าว
เสือ
ก็นำเอาเองแล้วเฮ้ย
มาแต่เช้าบ่ว่าสิ
มาแต่เช้าแล้ว มาก็เลยไปล่างหมอแล้วนะก็เลยให้ไปเช้าล่างแทน
<laughs>
หมอจัดมาให้แต่เช้ากูว่าจ้ะ
มาแต่เช้าก็เลยมาก็เลยให้เช้าและล่าง
เขาเจ้าว่าจัด เขาเจ้าว่าจัดหมอให้แต่เช้ากู ลูกหลานก็มีจะได้ยาล่าถั่วอะไรพี่น้องเอ้ย
มันงานแต่งลูกล่าง เขาก็ล่างเนื้อสวย
เพิ่งอะไรนะ
ว่างานแต่งลูกจะกลับมา
ทั้งสิบ่มีแวว
หาเลยเนาะ
ผู้ซีสิหาใหายกัน แต่งานแต่งเขาแล้วผู้ซีสิหาใหาย
เฮ้ยสิ เจ้าสิมีข่าวดีบ่
บ่มี
เอ้ย
เบิดแล้วเลยบัด
เบาอันนั้นนะ
เบาสุก
เบาคล้ายอัน คล้ายไอติมมานะคล้ายอันนะ
<laughs>
โอ้งามเนาะเฮ้ย
โอ้ยสิ
เข้าห้องน้ำเข้าออกแต่เถื่อเดียว
<laughs>
อยากได้น้ำแล้ว
โอ้ยสิ คือบ่เอาเบานั่นเด้เบาสีสุกก็เด้ <laughs> แบกเขาเก่งได้น่ะนะ
เอาที่ชุกนะ
เออ
เขาบอกเคนกับใครโกรธอ่ะ
<laughs>
จังได้เลาะทงไห่ทงหน้า
หล่อตลอดตอนซ้ายหล่อได้เลยนะ
บ่าวที่ชุกเลาะทงหน้าอีกบ่ เลาะน้องงัวน้องคุ้ยบ่
บ่ <laughs> เรายังอยู่ในบ้านนะบ่เบาเค็ม บ่ค่อยเห็นตะกี้เห็นเราถามเลย
คนบ่ได้ไปเกี่ยวไก่เดียวนี่
ตะกี้เห็นเราถามโลด ย่างมาเล่นตลอด
ไปเกี่ยวใกล้ๆ เราออกแม่มแถวบ้านนะ สี
ว้าย
อยู่ในเมืองบ่มีห้องน้ำตี
มันอยู่ในเมืองมันเสียเงินไหน เออ เดี๋ยวมันอยู่ที่บ่
อดได้อดดีเนาะ
เออ อยู่เมืองมันเสียเงินไหนเออ
โพดโพดเลยสิ
เขากินแล้วป้า
กินแล้วบ่
อยู่บนข้าง ไปล้างแล้วนี่ไง บอก
ฮะ
ไปล้างแล้วเลย
ยังเราทูซื่อๆยังบ่ทันได้ล้าง
เดี๋ยวไปนั่งนั่งก่อน
เพิ่นทำล้าง อย่าบังกล้องดิ ทางนอกเลย <laughs> แม่ <laughs>
อันน้อยไม่ใหญ่มึงไงเป็นอะไรอันน่ะ กูก็กินมกกระป๋อมบักอันยอดนั่นแหละกู เอะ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 อยู่
ป้อมาต้นมะม่วงบ่ลุงดกดก สบายดีปะลุง
กินสมน้ำกันพี่น้อง เจียวหวานจะเต็มจานเลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ปลาแดกล้วนๆมาเลย หรือว่าใส่แต่น้ำปลา
น้ำปลาหนึ่ง
บอกก็ได้ว่าเห็นน้ำปลาหลายเดี๋ยวว่าบีบน้ำปลาจุอวดใส่
ใส่ลายบ่
อืม แซ่บไม่เท่าก้อยแซ่บเนาะ
มักม่วงกับมักม่วงยังนี่ ม่วงเซนได้พี่น้องบ้านเฮาเอื้อนมักม่วงเซนเนาะ
เต้นยังพอบ่ยาก
สมนั่งหมอน
สมแบบจิ๊ดๆเลยพี่น้องเอ้ยสมแห้ง
อย่าใช่ ปลุกเอากินดับ
<coughs> โอ้ย
เออปลาไม่เท่า
บ่ได้คันคอ
ไปไอก่อน
เนยตักน้ำเย็นมากินหน่อยเนย กินข้าวขวดคันคอขนาดเลย มาแต่เช้าพี่น้องเลยนางพอซี ไปในเมืองกับพามา มาแต่เช้าพวก
ไปให้ไปสอบไปให้ไป
ยังบ่ไปตักเอาแกงน่ะมากินสิเอ้ย
มาเลย
แกงปลาน่ะหมอน่ะร้อย
เฮ้ยเฮ้ยกินอิ่มแล้ว กูชอบ จะมาอะไรนี่
เอาแบบทำอื่น โอเค
มาส่องเบิ่ง
มีการมาส่องอีกหมดแล้ว มาส่องมาไปในล่างหมอสั่ง
ส่องเบิ่งแล้วแล้วพ่อเนาะว่ะ
มื้ออื่นเราเอาหน่อมาแล้วมื้ออื่น แล้วบอกเลย <laughs> เอาเดี๋ยวไทยมามื้ออื่นนะ
ถ้าบ่ซื้อรถไทยมา
แล้วยังมา
โอเคเสียรถไทยไปทางต่อเจียวซาเล้ง
โอ้ หอยทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
เอามาแก้มาแล้วนะ
มันจะเกี่ยวหมอเมื่อ
แกบอกว่าเมื่อ
ป้ากูกระตุยว่านำบ่ซู
อืม
ตื่น
มึงว่ามึงจ่อยสิทอด
ตื่นตัวเอง
เห็ดอูดหูดอยู่แต่คืออูดเนี่ย
บอก
อะไรครับ
ต้องทราบเฮา
แขนห้าบีแข่งกูนี่
<laughs>
ตัว3 กิโลผู้
ว่าแต่กันน่ะมาดูว่าเขากล้องดู
ทอดนะอ้วน
ตัว3 กิโล
แขนมาแม่นอยากซ้ำไว้กับอีแม่บ่วะ
พี่แข่งมันก็หลุดแล้ว
อันนี้น่ารถนะ ห่วยตะกี้แหงบ่ว่าแล้วซะเนาะ
นั่งกว่านี้เนาะ
ป้าเถอะ
ย่างไปพอจากปากขีดมันนะ
ขอโทษ ให้กลับมาปั่นให้ร้านนั่นมันเถอะ
ตัวสู้ตัวสู้อยู่
เนาะ
เฮาผู้อยากอ้วนน่ะบ่อ้วน ใส่หยังก็บ่คือใส่หยังก็บ่งามจอยโพด
ปลากู
ร้อยบางกล้องร้อย
ลืมเห็น
ไปดีปะลุงแล้วบ่
สบายดีปะลูก
อาจจะเห็นตัวเองอ้วน
บุ้มบุ้มไปลงส่งให้น้องบุ้ม
หากเห็นตัวเองอ้วนอยู่ในกล้องมาซะ
บุ้ม บุ้มมึงลงส่งให้น้องมันจะป้าเพื่อนมาห้ากล่อง
น้องมา
นี่ส่งมันเหงามาอีก
ยามนี่แดดเป็นแนวนี้เลยนิ่งๆเนาะ แดดแห้ง
หลุด3 กิโลยังอันยังเหลือแต่55
เขาบดซอยแนวนี้ไอ้ที่เขาซอยแนวนี้มันจังแซ่บ
กูน่ะ78 โล
แม่78เนี่ยตกนะ
จะได้ค่ะบนแบบ80หัว
55
55
เขาเพิ่มอีกเด้ เพิ่มขึ้นอีกเด้สาหาโล เขาเพิ่มขึ้นแล้วนะสาวเลย
สีมึงจากโลนะ
42 โล
42
เออจะได้
กูก็41โล
ยัง
แต่ละสิเพิ่มแห้งหลุด
ว่าลินี่
ลีนี่แหละ
ว่ายังไง
มึงเสือเยอะ
ทำน่ะ
นะ
เอาไปเสื้อนะ
41โลไพ่เสือแน่
เอาจริง48ตัวไก่
กิ๊กน่ะ 48น่ะ ไพ่ว่า
มันตีสิงโล
บ่ได้สิถามจากปากมา48อะไรบ่
ว่าอย่างนี้
กิ๊กกี้มันคุยโทรศัพท์ แก้มบุ๋มจากโลวะแก้มบุ๋ม
ชอบแป๊บ
สัก8 โล โอ้ยอันนี้สิซ้ำเลย 28โลบ่นักสำสอบเขาซะ
ไปกินไปหอเนาะ
เขายัง30 31 34
ไปเป่งน้ำเย็นๆใส่กระตุกออกมากินน่ะเลย
เงย
น้ำเย็นบ่นี่โอ้อันเนยมันใส่ได้เด้ออันเนยนี่มามามาสิกิน
ลำมาสิ
ฮะ
ลำยัง
ลำลำสุดท้ายนะ
ถ้าซิ่งมาตีใส่กันก็ได้
ลำไป มันลำฮะนี่
เอาซิ่งมาตีใส่กันยังวะ
ให้ทายเนาะ 40อ่อนๆนี่แหละสิ กินสมกับแสบกับยังพี่น้องเอ้ย ก็เว้าพื้นได้ไปนำเนาะ ไปกินข้าวอันเนย
ชิมอีกได้ ก็ชิมกันอีกได้
อืม
แต่คนตัวหน่อย
เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดี